นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ย พี่ก็จะมาเฉลยคำตอบถูกต้องทุกข้อนะครับย้ำว่าถูกต้องทุกข้อ 100% รับของฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับใครที่ตอบตามพี่ก็คือจะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับใครที่ตอบผิดบอกเลยนะว่าไม่ได้ของรางวัลแน่นอนนะครับพี่เพิ่งไปหาข้อมูลมาจาก หลายๆที่นะครับมาจากเซิร์ฟนอกเลยก่อนกิจกรรมจะเปิดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนอกเขาเปิดก่อนเซิร์ฟไทยนั่นเองส่วนคำตอบก็คือเหมือนกันเลยนะครับพี่ก็ นำข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนจะไปเฉลยกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ครบ 50,000 วิวนะครับภายในวันนี้วันเดียวพี่มีบัตร Garena แจกนะครับพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆเลยใต้คอมเมนต์นี้นะครับอย่าลืมนะครับดูช่วยกันดูให้จบนะครับให้ถึง 50,000 วิวนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับกิจกรรมอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับบททดสอบตัวตนนะครับในส่วนกิจกรรม Free Fire X กับ Assassin's Creed นั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่ วันที่ 4 แล้วนะครับพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับมาเรามาดูการกดเข้าไปเลยปุ๊บ ตอนแรกยังเข้าไม่ได้นะแต่ตอนนี้เข้าได้ไปที่เรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าคุณมีโอกาสแค่ไหนที่จะเป็นมือสังหารนั่นเองนะครับของรางวัลก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมเรากดไปกันเลยนะครับผมปุ๊บ นะครับเรามาดูคำถามในข้อแรกกันเลยนะครับในคำถามข้อแรกก็คือเขาบอกว่านะครับคุณสนับสนุนอันไหนมากที่สุดนะครับผมเสรีภาพหรือกฎระเบียบนะครับเราก็ตอบไปอย่างมั่นใจเลยก็คือข้อแรกนั่นเองนะครับเสรีภาพเรียบร้อยนะครับข้อที่ 1 ตอบอันแรกนะครับผมส่วน Q2 ข้อที่2นะครับคุณ ได้ยอมรับนะครับภารกิจสำคัญคุณเลือกที่จะอะไรครับผมจะอะไรเอ่ยข้อ 1 ข้อ 2 จะอะไรนะครับเราก็ตอบไปอย่างมั่นใจเหมือนเดิมครับผมจบงานได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับผมเรากดติ๊กข้อแรกไปเลยนะครับ Q2 ข้อ 2 ก็คือตอบข้อแรกครับผมปึ๊บ นะครับผม โอเคนะครับสำหรับข้อที่3นะก็คือศัตรูนะครับผมกำลังก่อวินาศกรรมภารกิจของคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าคุณคุณจะข้อไหนครับผมนี่นะครับตอบไปเลยนะครับก็คือข้อ โจมตีจากด้านหลังนั่นเองนะครับเรากดไปเลยปุ๊บนะครับนี้เรียบร้อยนะครับก็ได้ของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับยินดีด้วยนะครับผมนี่ ของรางวัลจะถูกส่งนะครับไปยังห้องแต่งตัวอัตโนมัตินั่นเองเรากดยืนยันไปได้เลยนะครับใครที่ตอบตามพี่ก็คือถูกต้องแน่นอน 100% นะครับผมนะนี่เลยนะครับนี่นะครับอัตรานักฆ่าของคุณก็คือ 120% นั่นเองนะครับผมนะครับผมส่วนกิจกรรมสายฟรีอื่นๆก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาเล่นกันนะครับอันนี้กิจกรรม skin ปืน P90 ถาวรเนี่ยก็คือจะเริ่มในวันที่ 12 นะครับมีนาคมเวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับเล่นครบ 150 นาทีรับ skin ปืนถาวรไปเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะอัปเดต patch ใหม่ด้วยนะพี่จะอธิบายฟังเดี๋ยวพี่ขออธิบายของสายฟรีก่อนละกันเนาะนะครับว่ามีอะไรบ้างส่วนตัวละครเช่านะครับผมไม่แน่อาจจะมีตัวละครที่ collab ด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะจะรับได้ในวันที่ 13 มีนาคมนะครับเวลาตี 4เป็นต้นไป login รับฟรีๆเลยนะครับแล้วก็เปิดลุ้นเอาว่าจะได้ตัวละครตัวไหนนั่นเองเป็นตัวละครเช่า 1 วันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกล่องศพนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอ พามาดูในส่วนกิจกรรม Assassin's Creed กันก่อนนะครับในส่วนชุดฟรีนะครับนี่เลยนะครับพี่ก็ไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับมาตอนนี้พี่เหลืออยู่6โทเค็นเนาะนะครับก็จะมีภารกิจให้เล่นนะครับฝั่งซ้ายมือเห็นปะเรียงขึ้นมานะนะครับมันก็จะมียังไงอะภารกิจให้ทำนะครับเราต้องทำให้สำเร็จนั่นเองเหมือนอันนี้นะครับผมยูนิคอนนะครับทำความเสียหายหรือทำ damage เนี่ยให้ครบ 20,000 นั่นเองตอนนี้พี่ได้ 7,000 นะครับเห็นไหมสะสมมาเรื่อยนะครับหรือเราจะใช้ในส่วนโทเค็นนะครับกดตัวนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมมีสีแดงแล้วก็สีขาวแบบนี้เห็นปะเห็นไหมเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันจะบอกอัตราการสำเร็จ 60% อันนี้ 50% นะครับมาเดี๋ยวพี่ test ให้ดูเอาเป็น 60% ละกันกดตรงกลางครับผมปึ๊บ ปึ๊บดูมันก็บอกล้มเหลวนะครับอัตราการสำเร็จได้มาบวก 5% นั่นเองนะครับผมก็จะมานี้เป็น 65 ละนะครับผมทีนี้ ชุดลับยังไงครับผมก็คือชุดจะเป็นอันนี้นี่พี่ยังไม่ถึงนะครับอีกอันนึงนะครับผมถ้าพี่มีเวลาเล่นเนี่ยโอ้โหพี่ได้แต่วันแรกละ นะครับไม่อยากจะโม้ นะครับผมก็ทำเหมือนกันนะครับภารกิจยังไม่มีข้อมูลเห็นไหมเพราะว่าเรายังไม่ถึงนับขั้นนี้นะครับถ้าเราถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกแล้วก็บอกว่าเราต้องทำภารกิจอะไรนั่นเองนะเพื่อจะได้รับชุดฟรีนะครับย้ำว่าเป็นของ rare เลยนะครับผม เป็นของ rare นะจ๊ะนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นนะครับมีการ์ดทองนะครับไว้อัพตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นค่าหัวนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลตามนี้นี่เห็นปะโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วสำหรับของฟรีนะครับส่วนรางวัล login นะครับ login อยู่ฝั่งขวามือด้านบนนะครับก็จะเป็นตั๋ว EVO นะครับตั๋ว EVO รับได้ในวันที่ 12 เมษายนเอ้ยไม่ใช่ 12 มีนาคมนะครับผมตี 4เป็นต้นไปวันเดียวเท่านั้นนะครับตั๋วตรงนี้มีเวลาจำกัดด้วยนะครับส่วนการเก็บโทเค็นก็สามารถเก็บได้ง่ายครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไป CVC นะภารกิจรายวัน login รายวันนะครับโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภารกิจรายวันนะครับมีให้เก็บ reset ทุกวันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองส่วนนะครับนี่นะครับผม ดาบแลดาบแลนะครับไม่ใช่ดาบ มีดบินมีดบินนะครับนี่ตัวนี้ของ rare นะจ๊ะถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะจ๊ะบอกไว้ก่อนโคตรเท่นี่เลยนะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็น skin ที่2ละ skin แรกก็คือเป็น รองเท้าแตะสีดำนั่นเองนะครับส่วนนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยอย่างเท่นะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยที่พี่ถือกันอยู่เมื่อกี้เห็นไหมนั่นแหละโคตรเท่นะครับผมเป็นของ rare ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมนะครับกิจกรรม ชุดนะครับชุดปีกนกนั่นเองนะครับเซตปีกนกใครหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมเซตปีกนกนั่นเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีท่าทางตัวนี้เข้ามานะครับนี่โคตรเท่นี่ดูตอนจบปั๊บเนี่ยโคตรเอานะครับผมเป็นไง โคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงใครที่ ยังไม่ได้มาจัดเนี่ยรีบๆเลยนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวพี่ขอดูตรงนี้ก่อนมันคืออะไรเอ่ยอ๋อมันคือน่าจะเป็นพวก อ๋อสะสมนี่ไงอ๋อเข้าใจละนะครับอ่ะส่วนสิทธิ์ขั้นสูงอยู่ตรงนี้นี่เลยใครอยากจัดก็มาจัดกันได้นะครับบอกเลยว่าธีมนี้สวยมากๆเป็นธีมสีเขียวนะครับโห เขียวๆทั้งนั้นดูดิโคตรเท่ โอ้โหนี่ skin ระเบิดมันถังแก๊สเลยอะ <laughs> โคตรเท่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเฉลยนะครับถูกต้องทุกข้อใครตอบถูกแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ